สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องการวางเหล็กจันทันนะครับของโครงหลังคาเหล็กนะครับไม่ว่าจะเป็นทรง โมเดิร์นหมาแหงนหรือทรงจัว ทรงปัญญานะครับผมจะมาพูดถึงเรื่อง2อย่างแล้วกันนะครับวันนี้พอดีผมทำอยู่2อย่างนี้พอดีเลย ทั้งหลังคาทรงปัญญาซีแพคโมเนียกับเมทัลชีตนะครับผม คือเมทัลชีตก็เป็นงานแบบบ้านๆนะครับเป็นงานต่างจังหวัดทั่วไปก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับแต่ว่า ลักษณะการวางเหล็กจันทันคือมีคนถามผมก็หลายครั้งเหมือนกันนะครับผมว่าการวางห่างเท่าไหร่นะครับคือวันนี้ผมจะมาให้ดูมันไม่มีตายตัวเลยนะครับผม แล้วแต่หน้างานด้วยนะครับผมแล้วแต่หน้างานว่าอันไหนเหมาะสมนะครับเดี๋ยวมาดูเรื่อง หลังคาซีแพคก่อนนะครับผมพอดีผมทำหลังนี้อยู่นะครับ <coughs> โทษนะครับหลังคาซีแพคโมเนียตัวนี้โครงหลังคาทั้งหมดเนี่ยครับ208ตารางเมตรนะครับพื้นที่ของหลังคานะครับ ทีนี้แผ่นหลังคาเนี่ยทั้งหมดประมาณ 2,400 แผ่นประมาณนี้แล้วก็จะมีชุดตัวครอบแล้วก็จะมีแปนะครับ ทีนี้ก็ต้องไปคิดน้ำหนักออกมาคือแผ่นหนึ่งประมาณ4กิโล2ขีดประมาณนี้นะครับน้ำหนักรวมๆแล้วก็ลงไปพวกลบคูณหารกันหลายตันอยู่นะครับผม การวางจันทัน จะวางกันไม่เกินห่างกันไม่เกิน1เมตรนะครับของแต่ละหลังนะครับคือต้องดูเรื่องผู้ออกแบบด้วยครับผู้ออกแบบก็จะกำหนดมาในแบบด้วยถ้าไม่มีคิดไว้ก่อนเลยครับเอา1เมตรพอไม่ต้องห่างกว่านั้นนะครับผมคือถ้าห่างกว่านั้นเดี๋ยวมันจะอ่อนไปแล้วก็ต้องดูความหนาของเหล็กด้วยนะครับผม อย่างเหล็กที่ผมใช้ก็จะเป็นเหล็กกล่องนะครับเหล็กกล่องกาวไนท์นะครับตัวนี้4 คูณ 2 นิ้วนะครับผมความห่างนั้นไม่เกิน1เมตรนะครับ center 1 เมตรเลยนะผมประมาณนี้เลยนะครับผม เนี่ยครับเพราะว่าตัวหลังคาเนี่ยมันจะหนักหลายตันมากนะครับถ้าเราวางห่างขนาดนั้นเนี่ย มันจะไม่แข็งแรงนะครับแล้วเรื่อง <coughs> ตัวตะเข้สันก็เหมือนกันนะครับก็ต้องมีค้ำยันขึ้นไปรับด้วยช่วงตะเข้สันยาวๆอย่างนี้ 8-9 เมตรนะครับผมคือตัวนี้เป็นหลังคาซีแพคโมเนียนะครับถ้าเป็นหลังคาเมทัลชีตนะเราก็ไม่ต้องกังวลอะไรมากเพราะว่าแผ่นมันเบาๆนะครับผม เนี่ยครับซีแพคโมเนียที่กองอยู่นี่จะขึ้นอยู่ข้างบนหมดเลยนะครับผมน้ำหนักมันไม่ใช่น้อยๆตันนะครับผม ถ้าเราไปวางห่างๆมันรับไม่ไหวนะครับ นี่ครับเฉพาะตัวเหล็กก็ เฉพาะตัวมันเองก็หนักพออยู่นะครับผมแล้วไหนจะเจอแรงลมอีก นะครับผมหลังคาซีแพคโมเนียนะครับค่อนข้างจะ เปลืองเงินเหมือนกันนะครับผมค่อนข้างจะเปลืองเงินนะครับเพราะว่ามันเหล็กมีแต่หนาๆนะครับเพราะว่ามันต้องรับ แผ่นหลังคาที่หนักกันนะครับผมอันนี้ก็ต้องมีความแข็งแรง เพราะฉะนั้นจันทันเราก็ควรจะไม่วางไม่ต้องห่างกันนะผมไม่เกิน1เมตรนะครับไม่เหมือนหลังคาเมทัลชีตแบบนี้นะครับผม คือหลังคาเมทัลชีตก็เหมือนกันการวางจันทันแต่ละที่จะไม่เหมือนกันนะครับผมที่ว่าผมเคยบอกไปว่า
ดึงจะบอยจ้าเวท
ตัวนี้เมตร 20ตัวนี้เมตร3คือแล้วแต่นะครับแล้วแต่ลักษณะของหน้างานอย่างหลังนี้แล้วกัน หลังนี้เนี่ยผมวางอยู่ที่เมตร30แต่การถักเหล็กนะครับตัวเมนหลักเนี่ยมันจะถักมีถักเสริมนะครับเป็นเหล็กกล่อง3 คูณนิ้วครึ่งด้วยซ้ำนะครับบ้านหลังนี้ แต่ว่าการถักเหล็กนี่คือมันต้องอยู่ที่ช่างด้วยนะครับผมคือการถักเหล็กมันต้องเสริมให้แข็งแรงนะครับ การถักตัวตั้งเนี่ยนะครับผมทำไมจันทันเราถึงวางประมาณไม่ต่ำคือยิ่งอยู่สูงเนี่ย ระวางห่างที่ไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าตัวนี้ทำไมวางห่างได้เพราะว่าเราเสริมตัวจันทันเนี่ยให้มันแข็งแรงนะผมลักษณะประมาณนี้ ทีนี้แต่ละที่ก็เลยไม่เหมือนกัน <coughs> บางทีผมตอบคำถามไปว่าตัวนี้เมตร30ตัวนี้เมตร70เมตร80บางทีเราเห็นถึง2เมตรก็ยังมีเลยใช่ไหม ก็แล้วแต่นะครับพื้นที่มันอยู่ต่ำแล้วก็วางห่างได้แต่สูงๆนี่ไม่ควรวางห่างนะครับคือตัวนี้ประมาณเมตร25เซนนะเป็นเหล็กกล่อง3 นิ้วครึ่งแต่การถักเสริมเนี่ยจะมีเยอะนะผมคือจริงๆก็จะมีเยอะพอดีในเนี่ยผมจะมีอยู่นะครับและอย่างตัวนี้เป็นโครงไม้ โครงไม้ตัวนี้ไม้5นิ้วเลยนะครับไม้หน้า5นิ้วคูณ2นิ้วเนี่ย แต่จันทันก็อยู่ประมาณเมตร30เหมือนกันนะครับแต่ไม้นี่ไม่ค่อยอ่อนนะครับแต่เป็นไม้เก่านะครับผมเนี่ย แปก็วางสัก80 90อันนี้ก็แล้วแต่เราครับเรื่องแปมันก็จะไปสำคัญเหมือนกันเวลาเราวางเมทัลชีทบางที จันทันห่างแปแข็งก็จะอยู่ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าจันทันห่างกันสักประมาณ 5-6 เมตรก็มีนะครับแปก็ประมาณ4 คูณ 2 นิ้วหรือไม่ก็5 คูณ 2 นิ้วไปเลยอย่างนั้นก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับคือไม่อ่อนนะครับผมเนี่ยครับลักษณะของงานแต่ละที่ก็เลยไม่เหมือนกันนะครับผมเอาอย่างตัวนี้ เป็นหลังคาโรงจอดรถที่ผมทำอยู่ครับแปทางจันทันทางนี้เป็นเหล็กกล่อง4 คูณ 2 นิ้วจันทันทางนู้นเป็นตัวถักมันไม่เหมือนกันเพราะสแปนมันยาวแค่ทางนู้น ช่วงนู้น8 เมตรทางนี้4 เมตร5 เมตรนะครับผมก็เลยไม่เหมือนกันนะผมเนี่ยด้านนี้8 เมตร เนี่ยแต่ด้านนู้นด้านเมื่อกี้ฝั่งตรงข้ามนั้นมันช่วงประมาณ5 เมตร4 เมตรก็เลยใช้เหล็กเดี่ยวเลยเหล็กจันทันเดี่ยว4 คูณ 2 นิ้วมิล8อย่างนี้ก็อยู่ได้ คือเราต้องดูสถานการณ์หน้างานด้วยอย่างนี้8 เมตรต้องถักครับผม ตัวถักเราจะใช้เหล็กกล่อง3 คูณนิ้วครึ่งนะครับผม2ตัววิ่งตัวถักมีความกว้างอยู่ประมาณ50 เซน ส่วนตัวตั้งเราจะใช้เหล็กกล่องนิ้ว2คูณนิ้ว2นะครับผมตั้งก็สลับเว้นไปลักษณะตามรูปส่วนแปจะใช้เหล็กกล่องนิ้วคูณนิ้วแต่ว่าเราก็วิ่งอย่างนี้นะครับคืออันนี้โชว์เหล็กนะครับลงรถแล้วก็เลยทำแบบนี้แล้วก็มีจันทันไปเสริมตรงกลางอีกนะครับช่วงจันทันห่างเมตร60เมตร70เลยนะครับตัวนี้เป็นเหล็กกล่อง3คูณนิ้วครึ่งก็ไม่อ่อนนะครับผมแต่ว่าที่ไม่อ่อนเพราะอะไรเพราะมีการถักกันอะไรช่วยเสริมด้วยแต่ลักษณะอย่างนี้เหมือนกันถ้าสแปนสั้นๆเนี่ย ช่วงประมาณ3 เมตรก็วิ่งเหล็กกล่อง3คูณนิ้วครึ่งนะครับแค่นั้นก็อยู่แล้วเนี่ย นะครับก็ไม่อ่อนนะครับผมคือเราต้องดูลักษณะหน้างานโดยความห่างของจันทันตัวนี้ตึกเมตร30เหมือนกัน เห็นไหมก็ต้องดูแล้วแต่ที่แล้วแต่หน้างานก็เลยไม่เหมือนกันอย่างตัวนี้เลยตัวนี้ที่ผมพูดถึงเนี่ย ตัวจันทันในห่างกัน5 เมตรเลยนะครับผมแต่ว่าจันทันเป็นเหล็กที่หนามากเป็นเหล็กกล่องนะครับผมแต่ว่าแปเนี่ยจะใช้เหล็กใหญ่ครับแปเนี่ยเป็นเหล็ก5คูณ 2 นิ้วนะครับผมเป็นตัว C นะครับที่แข็งแรงมากเนี่ยจันทันก็สามารถห่างได้แต่ว่าตัวนี้ตัวจันทันไม่ได้ถักเลยนะครับก็แข็งเหมือนกันนะครับก็ต้องดูหน้างานเหมาะสมยังไงเนี่ยจันทันห่างตั้ง6 เมตรนะครับทำไมอยู่ได้แต่ว่าก็ไม่ถักคือจริงๆก็ถักข้างหลังได้ นี่ครับก็ต้องวางจันทันนี้เพื่อประหยัดเหล็กเนี่ยก็ช่วงห่างๆได้ไหมหน้างานแต่ละที่ไม่เหมือนกันเลยฮะผมก็เลย บางทีมันกำหนดไม่ได้นะครับว่าจันทันต้องห่างเท่าไหร่มันแล้วแต่หน้างานเหมาะสม ที่เขาจะใช้นะครับผมอย่างหลังคาเมทัลชีทก็ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรครับช่วงห่างๆก็ได้ แต่เป็นหลังคาลอนคู่หรือ CPAC พวกนี้มันก็ต้องไปดูอีกทีนะครับผมเนี่ยอย่างเงี้ยหลังคาเมทัลชีตเราสามารถในห้อง3เมตร50เราสามารถวางได้ถึงเมตร70ก็ยังได้เลยครึ่งเลยกลางห้องประหยัดนะครับผมจะใช้เหล็กกล่อง4 คูณ 2 นิ้ว ถ้าเราไม่อยากประหยัดเหล็กเราก็ใช้เหล็กกล่อง3คูณนิ้วครึ่งก็อยากจะวาง2ตัวช่วงประมาณสักเมตร10ประมาณนี้เมตร16เซนนะฮะคือแล้วแต่ความเหมาะสมของหน้างานนั้นๆด้วยนะครับผมไม่ใช่ว่า ให้ห่างเมตร70ก็เมตร70ด้วยกันหมดคือบางทีเราเห็นโรงจอดรถบางที่นะครับ โรงขายของอะไรพวกเนี้ยนะครับผมก็จะมีห่าง2เมตรก็ยังมีเลยนะครับคือผมก็เคยลงให้ดูในรูปหลายหลายที่เหมือนกันนะครับผม คือความห่างไม่เหมือนกันนะครับคือหลังคาไม่ต้องชิดไม่ต้องกังวลนะครับความห่างก็ดูตามความเหมาะสมของเราตามงานบ้านนะครับเราก็ขอไม่อ่อนไม่แอนเราก็อยู่ได้แล้วนะครับผม แต่ว่ายังไงก็ต้องดูให้มันเหมาะสมด้วยนะครับผม เนี่ยครับเรื่องการวางจันทันก็คงประมาณนี้นะครับเลยเอามาพูดให้ฟังนะครับผมว่าการวางจันทันควรวางห่างเท่าไหร่แล้วแต่หน้างานเราเหมาะสมด้วยนะครับผมโอเคครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ